สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหนียวยาวครับ ครับในคลิปนี้นะครับเนาะในคลิปนี้กะ ขอสวัสดีท่านผู้ชม และ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับเนาะ ในคลิปนี้สิพาท่านผู้ชมครับวิเคราะห์เลขบนนะครับเนาะวิเคราะห์เลขบนสำหรับหวยซองนะครับเนาะหวยซองที่เขาดีๆนะครับเนาะ หวยซองเฮายังขั้นมากนะครับเนาะ หวยซอง เพราะว่าธรรมาถึงลงให้ท่านผู้ชมฟังครับเพราะว่าช่วงนี้ขั้นมากครับข้าเจ้าไก่ขั้นใดมากกันครับ สำหรับแนวทางครับ แนวทางวันนี้ว่าวิเคราะห์เลขบนเนาะครับเนาะเลขบนไปด้วยกันครับสำหรับ เอฟ ซี หลายท่านครับขอมาสำหรับแนวทาง เลขบนครับขอมาแนวทางเลขบน บนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียว สูตรเต็มเนาะครับเนาะสูตรเต็มจะเขียนให้ท่านผู้ชมเพิ่งครับสูตรเต็มครับสำหรับแนวทางเลขสูตรบนครับ แอดเอาเลขหลักก่อนนะครับเนาะเลขหลักเข้า เลขหลักที่ว่า เดินดีครับ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางครับไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องแช่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ นี่ครับสำหรับคำเตือนนะเฮานะครับเนาะสำหรับแนวทางครับทางในไลน์กลุ่มก็ได้ไปแล้วนะครับเนาะสำหรับในไลน์กลุ่มครับแต่ว่ากลับมาฟัง อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะขอสงสัยอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งนะครับได้ที่สงสัยครับกสิมานำเสนอท่านผู้ชมเบิ่งครับ ห้าสูตรหลักครับสูตรหลักเราก่อนครับสูตรหลักเข้าตั้งไปก่อนเลยครับสูตรหลัก สูตรหลักของเรา สูตรหลักของเฮาครับ สูตรหลักของเฮาครับสูตรกำลังเดินดีไม่เลยครับ ใส่สูตรร้อยครับเอาสูตรร้อยครับเป็นสูตรหลักเลยครับ สูตรหลักของเราคือเจ็ดแปดเก้าพี่น้องครับเจ็ดแปดเก้า มีคอยทันมาชมเมืองแล้วครับเจ็ดแปดเก้าเนาะครับเนาะ เจ็ดแปดเก้า เอา ปากหลักสิบเลยวันนี้มันตายครับเพียนเขาไม่อยู่แล้วครับเนาะปากหลักสิบครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาแค่เจ็ดแปดเก้าครับปักหลักครับ สำหรับเลขเด่นเลขเด่นประจำประจำสองห้องครับ กำลังเดินดีครับ เห็นไหมครับเดินมาตลอดครับ เดินมาตลอดนะพี่น้องครับเดินมาตลอดเดินมาตลอดครับนี่ สารภาพบาปครับ <laughs> ตายตายสองงวดครับอันนี้เดินมาเรื่อยครับเห็นไหมครับ นะครับที่เด่นให้เจ็ดแปดเก้ามาเกียรติไหมครับเด่นให้หาหกเจ็ด มาห้าครับ อันนี้แมงครับเจ็ดแปดเก้ามาเก้าหกเจ็ดแปดมาแปดครับให้ผู้ชมชมเบิ่งครับงวดนี้ให้ท่านผู้ชมครับ เจ็ดแปดเก้าพี่น้องครับเจ็ดแปดเก้านะครับเนาะ เจ็ดแปดเก้าถามว่าหกมีไหมหกก็มีครับแต่ว่าตัดทิ้งครับ จากตำราเลขดับสุดลูกหูลูกตา สิริเปลี่ยนไหมล่ะครับ นี่ครับ ดับหนึ่งดับสองดับสามครับ หก มันก็มีผิดพลาดบ้างครับแต่ว่าดูที่ว่ามันดับใหม่นะครับดับใหม่ครับเห็นไหมครับ ดับใหม่ ดับใหม่เลยตายหกก็เลยตัดหกออกครับก็เลย มั่นใจไปที่ เจ็ดแปดเก้า เต็มสูตรนะครับเด้อเต็มสูตรให้ผู้ชมเบิ่งครับครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านก็ขอสูตรเต็มนะครับเนาะ หนึ่ง กันยา หกห้า บน อย่าง เดียวนะครับเนาะบนอย่างเดียว จับคู่ เจ็ด แปด เก้า เอายังประกบพี่น้องครับ เอาอะไรประกบเจ็ดแปดเก้า เอาสูตรที่ว่าเดินดีอันดับแรกขาดว่าได้สูตรที่ว่าเดินดี ใส่เนาะ พอได้ยินเสียงกันได้นะครับคิดฮอดกันมาเนาะครับ สำหรับแนวทาง จะเดินต่อวะครับจะเดินต่ออีกไหม งวดที่หกของเฮานะครับเนาะงวดที่หกของเราจะเดินต่อวะครับสำหรับแนวทางของแอดนะครับเนาะ จะภาวนาให้เดินต่อนะครับเนาะ นี่ครับสูตรที่ว่าเดินดีของเราครับนี่ครับพี่น้อง เดินดีของเรา ปั๊บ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 ยี่สิบกว่างวดครับใช้งานจริงมาสองสี่หกแปดใช้งานจริงมาแปดงวด วันนี้ได้ศูนย์หนึ่งสองครับ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองก็คือ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดสอง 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 แล้วก็ แปดสอง เก้าสอง แล้วก็อีกสูตรหนึ่งครับ เดี๋ยวว่าถ้าให้เต็มแท้ๆเลยครับเด้อให้เต็มแท้เขาดับหกแล้วนะครับเขาดับหกเขาตัดไปก่อนเลยครับ อีกสูตรหนึ่งถ้าให้เต็มสูตรจริงๆครับ สูตรนี้สองตัวมาตัวพี่น้องครับเห็นป่ะ เขาได้โชคได้ลาภจากสูตรนี้มากอะ สูตรนี้ตายครับก็ยังดักได้แล้วครับยัดมาดักตัวนี้มาครับ มาดักตัวนี้มาครับดักตัวนี้สูตรนี้ตายนะครับ ตายเขายังดักได้ดักได้แปดสามนะครับเนี่ยดักได้แปดสาม เรียกว่าสูตรพี่น้องครับสูตรนี้วันนี้ได้สามกับสี่สูตรพี่น้องได้สามสี่ห้าถ้าสูตรนี้ตายสีมาเป็น ห้าหรือเป็นอย่างเดียวที่คอยทำชมเมืองครับใส่เต็มสูตรทำชมเมืองก่อนครับ เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ สี่ เจ็ด ห้า แปดห้า เก้าห้า ตอนนี้เรามาหาเลขสองตัวครับเลขสองตัวมาตัวก่อนครับ สองตัวมาตัวเข้า สองตัวมาตัวของเราก็คือ สองตัวมาตัวของเราก็คือ สองตัวมาตัว นี่ครับพี่น้อง สองตัวมาตัวเรา ได้สองกับห้าครับนี่บวกผิดพี่น้อง ได้สองกับห้าสองตัวมาตัว ถ้าสองกับห้ามันสีมาตัวนี้นะครับเด้อถ้าสองมามันสีมา เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้าสีมาตัวนี้ครับ เห็นไหมครับสีมาหกตัวเลยครับ ถ้า อีกสูตรหนึ่ง เพราะงวดที่แล้วสูตรมันชนกันครับพี่น้องครับสูตรชนกันสูตรนี้มันมาชนกันครับงวดนี้มันมาชนกันสูตรสองตัวมาตัว ทำชั่วเมืองครับ นี่ครับ งวดที่แล้วมันได้ศูนย์กับสามมันได้จับง่ายครับ เมื่อแล้วนี่ศูนย์กับสาม มันก็ได้ศูนย์แปดกับสามแปดแค่นั้นนะครับเห็นไหม งวดนี้ ได้ หกกับหนึ่งครับ หกกับหนึ่ง หกกับหนึ่งอันนี้ สองกับห้า สองกับห้า ถ้าถ้าสูตรถ้าเจ็ดแปดเก้าตายมันสิมาตัวนี้ครับพี่น้อง ถ้าเจ็ดแปดเก้าไม่มานะครับมันสิมา มันสิมา หกห้า ห้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าหนึ่งแล้วก็ หก สอง หกสอง แล้วก็สองหนึ่งนี่มาว่าอะไรเดี๋ยวครับสองหนึ่ง นี่ครับถ้าเจ็ด ถ้าเจ็ดแปดเก้าตาย มันสิมา สามหางแค่นั้นครับ ถ้าเจ็ดแปดเก้าตายถ้าเจ็ดแปดเก้าไม่ตายครับมันจะมาตรงนี้แต่เลขมันดับไปที่หกครับดับหกบนนะครับเด้อดับที่หกบนครับ มันเด่น ถ้าใครชื่นชอบกลับไปได้นะครับเนาะ ส่วนสาม สามวาแอดวามันดับไหมครับ มันดับไหมพี่น้องครับเนี่ยมันตายไปเมื่อกี้ครับ นี่ก็ดับสาม หนึ่ง มีดับไหมหนึ่งไม่มีดับ อันนี้อันตรายเลยครับเก่าเนี่ยเพราะว่ามันนั่นแล้วครับอันตรายแล้วครับ ขนาดเกียร์ยังดับเลยพี่น้องครับเห็นไหม แต่ว่ามันระยะยาว ถ้ามันยาวหน่อยคืออันตรายครับคือเจ็ดแปดเก้าไม่ดับเนาะครับเนาะ หาแต่โดดเด่นใส่แต่ไม่มีดับหนึ่งและดับสอง เนี่ยครับสรุปถ้าว่า เลข ถ้าหกกับหนึ่ง ถ้าสองกับหาตาย หกกับหนึ่งมา หกกับหนึ่งมาถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งมันสิมาตรงนี้ครับ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง มันสิมาประมาณเท่านี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ส่วนมหาเลข ตัดเด่นพี่น้องครับตัดเด่นอีก นี่ครับ อันนี้สูตรนี้เพิ่งแก้ไขแก้ไขไหมครับ แก้ไขใหม่สูตรนี้ให้มันเดินดีครับอาจจะเละนิดนึงแต่ว่าแก้ไขสูตรให้มันเดินดีเมื่อแล้วได้เจ็ดแปดเก้าเออสองเจ็ดแปดงวดนี้ได้สาม สามแปดเก้า สามแปดเก้า และสูตรนี้ก็กำลังเดินดีก็ได้ไปที่ แปดเก้าศูนย์ มันก็เลยกลายเป็นเด่นไปที่ เด่นไปที่ มันก็เด่นเด่นไปที่แปดกับเก้าพี่น้อง เด่นไปที่แปดกับเก้า สองสี่หกก็เรียกหกอ่ะ เจ็ดสองนี่มันดังอยู่แล้วครับแต่ว่ากันเลขถ้ากันเลขกระโดดเราครับถ้าเลขเลขพี่น้องมันคือเจ็ดแปดเก้าถ้าเลขกระโดดของเรามันตายครับเขาเรียกว่าเลขกระโดดตาย เลขกระโดดเขาตายถ้าเลขกระโดดตายก็คือ มันก็คือหายไปเจ็ดครับหายไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ ก็คือ ตัวนี้นะครับ เจ็ดสอง นี่ครับสำหรับชุดเต็มนะครับเด้อผู้ใดอยากดูชุดเต็มแคปไว้ครับแคปไว้เบิ่งสำหรับชุดเต็มนะครับเด้อแคปไว้ บัดนี้ชุดสรุปเฮาครับ ชุดสรุปเนาะครับเนาะชุดสรุปครับก็ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับชุดสรุปครับสำหรับแนวทางเลขชุดสรุปเออสรุปแล้วว่าลิ้นแข็งพี่น้องเอ้ยอยู่นะ ชุดสรุปชุดสรุปบนครับสรุปบนเฮาเนาะครับเนาะสรุปบนของเรา นี่ครับ ชุดสรุปบนของเราเนาะครับเนาะ สรุปบนของเรา แต่ว่ามีเลข ถ้ามันเด่นแปดกับเก้ามันหายไปตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ หายไปตัวหนึ่ง หายไปตัวหนึ่งก็คือ แปดสอง ถ้ามันเด่นแปดเก้าล่องไว้นะครับเนาะแปดกับสอง ลองไว้ครับ แต่ว่าเลขตัวนี้มันมายากครับ เลขเลขแปดสองเนี่ยมันมายาก มันมายากนะครับเนาะมันมายากแต่ว่ามันก็มาได้ครับเพราะมันกระเด็นขึ้นกันครับ แต่ตัวเน้นของเรามีตัวเดียวนะครับเด้อ เน้นตัวเดียวครับ เน้นตัวเดียว ถ้าสองไม่มา ก็หามาเนี่ยครับสองมาก็หามา ท่านผู้ชมเบิ่งครับถ้าสองไม่มาก็ห้ามานะครับเนาะ ถ้าขอให้สูตรนี้เดินครับ แต่แอดชื่นชอบไปที่ ชื่นชอบไปที่สูตรเดิมครับคือศูนย์หนึ่งสองเข้าครับสูตรระยะยาวมันก็คือเหลือหนึ่งหนึ่งกับสองครับ เหลือแค่หนึ่งกับสองนะครับเด้อเหลือแค่หนึ่งกับสองแค่นั้นครับ เพราะว่าอีกสูตรหนึ่งครับเด่นสองตัวมาตัวหลักสิบหลักหน่วยครับเด่นสองตัวมาตัว เด่นสองตัวมาตัวก็คือสองกับสามครับพี่น้องครับ สองกับสามถ้าชนกันที่สุดก็คือเด่นไปที่สอง เม็ดเดียวนะครับเด้อเด่นไปที่สองเม็ดเดียว ส่วนเลข ถ้าทำเป็นส้มเบิงเลข สูตรพิเศษครับสูตรพิสดารครับพี่น้องครับ สูตรพิสดารเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะใส่เนาะสูตรพิสดารครับให้ทำเป็นส้มเบิงครับ งวดที่แล้วได้สูตรพิสดารตัวนี้ละซอยครับแต่ชื่นชอบมากเลยครับสูตรนี้ครับถ้าเดินต่อครับ สูตรนี้นะครับเนาะเผยสูตรพิสดารถ้าสูตรนี้เดินต่อครับสูตรพิสดารหมายความว่ามีสี่ตัว สี่ตัวนะครับเนาะประกบกันครับเขาเรียกว่าประกบคู่กับตัวนี้นะครับเนาะ เห็นไหมครับ มันไม่มีห้าเห็นครับ แต่ว่าเด่นไปที่สุดคือสองครับพี่น้อง เด่นที่สุดคือสองนะครับเด้อ ขาดไม่ได้คือขาดไม่ได้คือ เจ็ดสองแปดสองเก้าสองนะครับเด้อขาดไม่ได้ครับเจ็ดสองแปดสองเก้าสองขาดไม่ได้เพราะว่าเด่นมันชนกันนะครับเนาะชนกัน ชนศูนย์ชนสอง แต่ว่าหลักสองนี่ไปได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับเด้อเพราะว่าสังเกตเบื้องแล้วสูตร มีทุกสูตรครับ ที่ว่าสูตรพิดานมายังพี่น้องครับ มันมีตายบ้างครับเนี่ยมันตายมาแล้วครับแล้วมันเดินครับอันนี้เดินเจ็ดชนเจ็ด อันนี้มีเจ็ดอันนี้มีศูนย์ครับประกบกันได้ไหมครับ อันนี้มีเจ็ดอันนี้มีศูนย์อันนี้มีเจ็ดประกบได้เห็นไหมครับอันนี้มีหนึ่ง อันนี้มีถึงเจ็ดถึงหนึ่งไปน้ำกันเลยอันนี้มีศูนย์ อันนี้มีถึงศูนย์ถึงหาไปน้ำกันครับนี่อันนี้คนคิดคนคิดไม่ทดลองครั้งแรกครึ่งงวดสิงหาเมื่อกี้สิบหกสิงหาครับ อันนี้มาแปดเก้าศูนย์อันนี้สี่ห้าเจ็ดเก้าเนี่ยทั้งเก้าทั้งสี่ วันนี้มา หกเจ็ดแปดนี่ได้นี่แอดเลยสามกับแปดมาน้ำกันเลยเห็นไหมแอด เน้นให้วันนี้ปั๊บเห็นไหมครับศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์สองเห็นไหมครับทวันมา เม็ดเดียวให้น้อง เม็ดเดียวเด้อให้น้องครับนั่นนะครับ เห็นเห็นถ้าสูตรนี้เดินครับ ถ้าสูตรนี้เดินถ้าตัวนี้มาด้วยกันสองตัว เพราะว่าแอดมองขามเพราะว่า C กับ C มันอยู่นอกวงจรไหมครับ นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ้งนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้เบิ้งครับ แคปหน้าจอไว้ดู คอยเลขเข้า ปังต่อนะครับเนาะปังต่อเดินต่อหรือเปล่า สลับแนวทางเต็มสูตรนะครับเนาะ รักร้อย เดี๋ยวมาพิจารณาให้รักร้อยแคปหน้าจอเราไปพิจารณาใส่รักร้อยย้อนรักย่อยเรามาลงให้ท่านผู้ชมเบิ้งนะครับเด้อ คลิปหลังลงรักร้อยท่านผู้ชมเบิ้งครับว่าเพื่อท่านผู้ชมบ่มักรักร้อยนำกันเนาะครับเนาะคือกันครับ ครับจะได้ขอบคุณสุภูคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบเนาะครับเนาะในช่องแนวยาวครับมาเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะครับเนาะจังใดกันทุกคนครับมีโชคมีลาภวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสุภูคนครับเดินทางไปไหนกะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกผู้คนเด้อครับ บ่เจ็บบ่จนบ่ป่วยเนาะครับเนาะไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยครับเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสุภูคนครับ เสริมกำลังใจ เลขพิเศษอีกพี่น้องครับระยะสั้นครับ เสริมกำลังใจเลขพิเศษระยะสั้นในท่านผู้ชมหนึ่งอีกครับ นี่พี่น้อง นี่ เสริมกำลังใจอีกครั้ง แอดชิดระยะสั้นอันนี้คิดระยะสั้นครับงวดที่เจ็ดเจ็ดงวดแล้วครับเลขสองตัวมาตัววันนี้ได้ เก้ากับศูนย์ แอดเลยชื่นชอบไปที่เก้านะครับเด้อ ชอบไปที่เก้าแต่ว่า เลข บ่ทิมเนาะครับเลขเลี่ยง เลี่ยงสิบ่ทิมครับเจ็ดสองแปดสองเก้าสองสิบ่ทิมครับก็ต้องติดไว้น้ำเนาะครับเนาะ ตัวเน้นกับส่วนตัวเน้นครับ เน้นกับส่วนตัวเน้นตัวรองตัวเด่นก็คือส่วนตัวเด่นตัวรองก็คือตัวรองนะครับเนาะ ครับ จังใดกันทุกคนมีโชคมีลาภนะครับเด้อสุภูคนครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสุภูทุกคนครับเดี๋ยวทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุภูทุกคนครับผู้ใดที่เขาว่าใหม่ก็ขอให้มีโชคมีลาภสุภูคนนะครับเด้อผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี เก่าก็ขอให้เฮงปังๆร่ำรวยเงินทองอย่างไรก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับถึงตากระจังจัดคัดกระพานบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางเลขดังทางภาคอีสานเลขซ่องเลขยัง ธรรมะก็สิมานำเสนอท่านผู้ชมครับสำหรับแนวทางเลขร่างครับเดี๋ยวสินำเสนอท่านผู้ชมนะครับเนาะเดี๋ยวนำเสนอให้ท่านผู้ชมครับให้วิเคราะห์อีกจังนิดนึงครับเพราะว่างวดที่แล้วมันมีเลขสี่สองมาตัดครับเลขสี่สองคือเลขเลขล็อกนะครับเด้อเลขสี่สองเนี่ยเลขล็อกหลักเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าตรงกับวันพศเกิดครับพศเกิดของพ่อแม่พันปีเพิ่นครับ มันเลยหายครับเลขสูตรมันเลยหายสูตรมาดับดับ ตายสูตรตายหลายสูตรมันเลยมันเลยมันต้องคนคิดไหมครับ ครับยังไงกันทุกคนครับโชคดีโชคมันครับในคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้นะครับเนาะคลิปหน้าพอไหมครับขอสวัสดีครับ